สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียา วันนี้เช้าวันนี้นะครับท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ในภาคอื่นๆนะครับ แต่ว่าภาคใต้ของเรานะครับ วันนี้ก็ยังเผชิญอยู่กับอุทกภัย ก็หนักหนาสาหัสทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ พวกเราได้รู้ว่าศักยภาพของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะครับ ที่รับผิดชอบชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ย <coughs> มีความสามารถขนาดไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ยังดีนะครับที่คนไทยเรา มากด้วยน้ำใจ คนไทยเราไม่เคยทิ้งกัน อย่างเมื่อคืนนะครับ น้องต้นข้าวกับ <coughs> โดยโรงเรียนกาญจนาภิเษก โดยโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้จัดกิจกรรมนะครับระดมทุน รวมพลังคนมีน้ำใจ นะ เพื่อแก้ไข เยียวยา สิ่งที่พี่น้องชาวใต้นะครับ ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ได้จัดโครงการนะครับ กาญจนาธารน้ำใจ นะครับ สู่ชาวใต้นะครับ เมื่อคืน ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นะก็มี นะ FC มีแฟนเพลงมีโอ้โหคนกาญจนบุรีนะครับนะ คนเมืองกาญเนี่ยเต็มเลยนะครับ ที่สนามโรงเรียน กาญจนานุเคราะห์นะครับ เมื่อคืนนะครับ น้องต้นข้าวโอ้โหเมื่อคืนนี่นะครับ แสดงได้สุดยอดมากนะครับกับวงดนตรีคารามาย วงคารามายเนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ย สนุกสนานนะครับ เสียงโอ้โหมันเต็มที่เลยนะครับ คนมีเจตนาบุญเนาะ นะคนที่จะทำบุญมีเจตนาดีนะครับ ทุกอย่างมันออกมาดีหมดเลย นะ ดูช่วงน้องต้นข้าวเมื่อคืนเนี่ยนะครับ เม็ดเล่นี่โอ้โหเม็ดเล่ <laughs> ผมยังสงสัยว่าน้องเอาเวลาไหนไปซ้อมทำเม็ดเล่ <laughs> เออต้นข้าวเวลาไหนเนาะไปซ้อมกับวงดนตรี นะทำเม็ดเล่ออกมาได้เนอะสนุกสนานมากคึกครื้นมากครับเมื่อคืน นะก่อนจะจบอะนะแต่ท้ายน่ะนะ <coughs> ดนตรีก็เข้ากันโอ้โห นะโดยเฉพาะเมื่อคืนเนี่ยนะเด่นมากก็เครื่องดีดนะเรื่องดีดกีตาร์เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยเมื่อคืน นะก็ดนตรีมันกลมกล่อมเมื่อคืน <coughs> เครื่องเสียงดี นะระบบเสียงดีมากนะครับ เมื่อคืน นะก็ดูแล้วเนี่ยโอ้โห <coughs> แล้วก็คนให้ความร่วมมือ นะครับ ก็ทราบว่ากล่องที่เอาไว้ร่วมบริจาคยกแทบไม่ขึ้น <laughs> เงินได้ยอดเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับทาง ครูบาอาจารย์ทางโรงเรียนนะครับ ก็จะไปเช็คนะครับนะ up statement นะบัญชีวันนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ทางเรียนเขามีตั้งเจตนาเลย มีเจตนาเลยบอกว่าจะส่งลงไปช่วยพี่น้องชาวใต้ทุกบาททุกสตางค์ นะฉะนั้นนะครับพี่น้องคนไทย ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสที่เราจะร่วมสมทบได้ นะไปคนละเล็กละน้อยนะครับ คนละร้อยคนละพัน <laughs> ช่วยกัน มีน้อยก็ช่วยน้อยครับไม่จำเป็นนะครับ จะเป็นหมื่นเป็นแสน เรามีร้อยก็ช่วยร้อยมี10ก็ช่วย10นะครับ ก็เนี่ยเป็นน้ำใจเราจะได้ช่วยกันนะครับ เวลาเกิด เรื่องราวที่มัน น่าเดือดร้อนพวกเราต้องรวมน้ำใจกัน เพื่อที่อะไรเพื่อจะพิสูจน์ให้ชาวโลกรู้ว่าคนไทย ยามศึกเรารบยามสงบเราก็พัฒนา เราจะไม่ปล่อยให้คนไทย เราจะไม่ปล่อยให้ภาคใดภาคหนึ่ง ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคนไทยร่วมมือกันดีมากเลย ร่วมมือกันจริงๆครับถ้าขอให้เกิดเหตุเถอะ นะเกิดเหตุที่ไหนโอ้โหเทน้ำใจไป นะอย่างเมื่อก่อนเกิดเหตุที่ชายแดนเขมรเนี่ยโอ้โหคนไทยเนี่ยครับทั่วประเทศ นี่แหละนะครับ บรรยากาศในช่วงนี้นะครับก็ทราบนะครับจาก FC ที่อยู่ทางภาคใต้ก็บอกว่าน้ำก็บางส่วนก็ลดลงแล้ว ก็ทราบข่าวก็เป็นเรื่องดี แนวโน้มที่ดีแล้วก็มีหลายเรื่องหลายราวที่มี ประเด็นออกมาเรื่องการ ขว้างปาสิ่งของหรือว่าการยิงปืนอย่างเงี้ย ทำให้หน่วยกู้ภัยไม่ค่อยสบายใจก็ ยกกันกลับนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาบางทีก็ ความเครียดนะครับ กับเจตนาเนี่ยบางทีก็พูดง่ายๆว่าพื้นที่เราก็รู้ นะทางโน้นเนี่ยทราบว่าก็อาวุธนะปืนมันเยอะ <laughs> เราก็รู้ <laughs> ปกตินะทางโน้นเนี่ยเขาก็อย่างว่านะครับ เราก็เข้าใจ แต่ก็เกิดเหตุอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำไงอ่ะ นะโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ก็จำเป็นต้องใช้เสียงปืนเรียกให้ นะให้หน่วยกู้ภัยได้รู้ว่าตรงนี้มีคนอยู่ประมาณเนี้ย นะครับ ก็ให้เข้าใจกัน แต่ไงก็ตามเราอย่า <coughs> ทิ้งกัน นะมาดูน้องต้นข้าว นะเมื่อคืนน้องต้นข้าวนี่ทำอะไรบ้าง น้องต้นข้าวนอกจากที่น้องจะ เป็นศูนย์กลางในการที่จะรวบรวมคนเข้าไปเนี่ยนะครับ ในการที่จะร่วม FC ทั่วโลกนะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยแน่นอนเลยครับ เมื่อคืน หลั่งไหลกันโอนเข้าบัญชีแน่นอน แน่นอนเลยแหละนะครับ ก็อยากจะร่วมกัน มันมีช่องทางยากนะครับ ที่เราจะหาช่องทาง บัญชีของรัฐบาลที่เปิดเราก็ไม่มั่นใจ <laughs> พูดง่ายๆฮะ บัญชีที่ทางรัฐบาล <coughs> เขาเปิดบัญชีรับบริจาคเลย เราเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปบริจาคหรอกบริจาคผ่านต้นข้าวดีกว่า นะถึงมือประชาชนแน่นอน นะแต่รัฐบาลเนี่ยเขาบริจาคให้เศรษฐีมหาเศรษฐีที่เขามีเงิน พวกสวพวกสส นะพวกนักการเมืองที่ร่ำรวยนะครับเงินสีเทาทั้งหลายนะครับบริจาคหน่อยคนละแสนคนละล้านนะ คนรวยๆนะส่วนพวกเรานะ FC น้องต้นข้าวนี่ก็ฝากผ่านน้องต้นข้าวแหละดีที่สุดนะถึงแน่นอน <laughs> ถึงแน่นอน นะส่วนการจะแจกไปที่ไหนบ้าง พอทราบว่าประมาณ10จังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบ นะแต่หนักที่สุดอยู่ที่จังหวัดสงขลา นะอยู่ที่ คำทำนายนะครับของหมอปลายนี่ก็น่าคิด <laughs> ของหมอปลายหมอจริงๆหมอปลายนี่เตือนไว้พวกเราก็ไม่อยากเชื่อ นะเตือนไว้นานแล้วล่ะนะครับเรื่องพวกนี้นะครับเราก็ไม่อยากเชื่อหรอกว่าน้ำอะไรมันจะสูงขนาด 3-5 เมตร <laughs> เนี่ยเกิดเหตุเกิดจริงๆ 3-5 เมตร นะครับที่จังหวัด <coughs> สงขลาที่หาดใหญ่เนี่ย มีหลายพื้นที่ครับน้ำท่วมหนักมากนะครับพวกเราก็อย่าประมาท แต่มีเหตุยังไงก็อย่าทิ้งกัน นะอย่าทิ้งกัน นะช่วยคนละเล็กละน้อยนะครับช่วยน้ำใจคนไทย นะดูอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยอายุ13 ปี นะครับยังมีน้ำใจน้องพูดถึงชาวใต้ตั้งแต่นู้นนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดรายการ ทราบว่าโรงเรียนกาญจนาเนี่ยนะครับกาญจนานุเคราะห์กาญจนบุรีเนี่ย <coughs> เขาได้คิดกันทั้งผู้อำนวยการทั้งคุณครูหลายๆคนเนาะเขาตกลงกันฟังคุณครูนิวเล่าเมื่อคืนเนี่ย ที่มาของงานเมื่อคืนเนี่ยใช้เวลาวันสองวันเท่านั้นนะก็เตรียมการโอ้โห ทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นนักดนตรีนะครับนักร้องนักดนตรีแสงสีเสียง ต่างๆนะครับมาด้วยจิตอาสาทั้งนั้นนะครับไม่รับค่าตัว นะไม่รับค่าตัวน้องต้นข้าวก็ไม่มีค่าตัว นะก็ได้มาลัย <laughs> นั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนนะครับก็เรียกว่าเสียสละ เสียสละเพื่อ เนี่ยช่วยกันน้ำใจคนไทยนะครับไม่มีทางเหือดแห้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ฟังคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณน้ำใจคนไทยนะครับที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณ FC น้องต้นข้าวที่มีจิตพลังบวกนะครับส่งเสริมกัน นะช่วยเหลือกันตลอดไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ